สวัสดีตอนเย็นๆจ้า มาได้จ้า มาเก็บดอกผักด้วยจ้ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ร้านขายดอกผักขายดอกไม้ค่ะ เจ้าดอกหอมไปขายนะจ้า พรุ่งนี้วันนี้เก็บได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ มาเก็บดอกหอมนะคะ มาเก็บดอกหอมได้เป็นกระป๋องละ ได้เป็นกระถางละ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ จะเอาไปขายนะคะ ที่ร้าน ขายบุญสมขายดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะ ได้กระถางละ เยอะจ้า เก็บดอกหอม เก็บดอกหอมจ้า ไปขายนะจ้าเอาไปขายเด้อจ้าเด้อ เอาเด้อจ้าดอกหอมกำลังงามงามค่ะ สวยมาก ดอกหอม มันโดนฝนค่ะ แล้วก็ยังหนาวอยู่นะจ๊ะ แล้วก็จะพาดูต้นหอมยักษ์หน่อย ยังไม่ได้ขาย ยังไม่ได้ถอนไปขายค่ะ ต้นหอมนี่อ้วนนะคะ ต้นหอมอ้วนๆ ต้นเตี้ยๆ ดูใบมันสิคะ ว่าใบมันใหญ่ขนาดไหน ขนาดนี้เลยค่ะ ใบขนาดนี้นะจ๊ะ ปลูกหอมต้นใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็ กระเทียมก็งามงาม อุ้ยดอกไม้ก็บานให้ดีดีค่ะ ไม่ได้มาสวนนี้ตั้งนานแล้วหญ้าก็เริ่มเกิดแล้ว ใบมันใหญ่ใหญ่เห็นบ่คะ ใบมันเนาะค่ะเนาะค่ะ ใบมัน หนึ่งใบเท่ากับกำมือหนึ่งเนาะ งามงามค่ะ คุณสมปลูกตามร่องส้มนะคะ ตามร่องส้ม ตามร่องส้ม กระเทียมก็เลิศเลอ perfect ค่ะ ต้นหอมหัวใหญ่ จะพามาดูดอกคินเซ็งกะ ดอกคินเซ็งกะนะคะ ดอกนี้ งามบ่จ้า เห็นว่ามันบานอลังการงานยากอยู่เด้ค่ะ กระเทียมก็งามงามค่ะ กระเทียมก็ใบต้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย โอ้ย มันสูงจะล้มละ <coughs> เห็นบ่ค่ะ ต้นกระเทียมเด้ค่ะนี่ ต้นใหญ่บ่ซ้ำ ซ้ำหัวโปมือนี่แหละค่ะ ต้นใหญ่งามงามค่ะ สูงเกือบอ่ะเกือบอะไรนะคะ เกือบเจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะคะ สูงยาวไปถึงโน้นนะคะ กระเทียมเด้อจ้ะเด้อ ส่วนนี้ปลูกกระเทียมกระเทียมกระเทียมค่ะ กระเทียมด้วยต้นหอมด้วยค่ะ ต้น อ่าผักกาดขาวขึ้นดอกให้แล้วค่ะ อันนี้เป็นดอกกะหล่ำปีมีดอกนะคะ ส่วนนี้อู้กะหล่ำปีบุญสมแตกตะพึดตะพือเลยเนาะ เห็นป่ะคะหัวดอกหอมก็กำลังมีดอกให้ด้วยจ้ะเด้อ เห็นป่ะคะพามาดูกะหล่ำปีแตก เยอะกินไม่หมดค่ะ ไปปล่อยให้แตกดอกหอมก็เยอะค่ะ ส่วนนี้กำลังตอนนี้กำลังขึ้นเยอะ ดอกหอม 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 ดอกหอมจ้ะ อันนี้จะเอาดอกหอมไปขายด้วยจ้ะเด้อ พามาดูกะหล่ำปีแตกกะหล่ำปีหัวแหลมๆนี่อร่อยอร่อยค่ะหวานด้วย แต่ก็กินไม่หมดแตกหมดละ อืม พามาดูมาดูดอกหอมก็งามงามค่ะ ดอกหอมก็อ้วนดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ตอนนี้กำลังยังหนาวอยู่ค่ะก็เลยทำให้ดอกหอมอ้วน ดอกใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนดูสิคะดอกหอมเนี่ยเป็นต้นๆขนาดนี้นะคะ เท่ากับนิ้วมือเลยค่ะ ดอกหอม แค่นี้เด้อจ้ะเด้อจะเด็ดดอกหอมสักหน่อยหนึ่งเอาไปขายพรุ่งนี้จ้ะ ดอกหอมก็ปลูกตามร่องสวนมาจากนู่น เกือบร้อยเมตรนะคะ ปลูกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะสวนนี้ปลูกตามร่องสวนส้มนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า